สวัสดีครับคุณ Golf ครับต้อนรับ Toyota Cross นะครับขอขอบคุณสมาชิก Cross ทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสินค้ากันเลยครับ วันนี้เรามาจัดชุดเลยครับ Infinity Kappa ครับ by Harman นะครับจัดเต็ม 2 คู่นะครับ แยกชิ้นคู่หน้าแล้วก็แยกชิ้นคู่หลังด้วยนะครับ แอมพร้อม processor ของ Alpine ครับในรุ่น PXE-R500 นะครับพร้อม controller ด้วยครับ sub box ลึกสุดใจครับของ Alpine ในรุ่น S8 นะครับก่อนอื่นนะครับทำการ damp ก่อนเลยครับผม Ground Zero รอบคันนะครับ โอเคครับจะสุดยอดขนาดไหนครับสักครู่เดียว โอเคครับในส่วนของ Toyota Cross นะครับเราก็ทำการ damp ของ Ground Zero ลงที่เรียบร้อยครับ บริเวณพื้นทั้งหมดเลยครับ ซุ้มล้อหน้าซ้ายขวานะครับ บริเวณพื้นนะครับ บริเวณนี้จะเป็นไฮบริดนะครับ ไว้ service นะครับ ทุกจุดเลยครับ damp Ground Zero ครับความหนา 2.2 มิลนะครับ ลดแรงสะท้อนนะครับ เข้าห้องโดยสารนะครับ บริเวณซุ้มล้อนะครับ เบิ้ลด้วยครับ เพิ่มความเงียบนะครับ บริเวณประตูนะครับ หน้านะครับ ซ้ายขวานะครับ พร้อมใส่ลำโพงของ Infinity Kappa ลงที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตต่อครับ สักครู่เดียว ครับในส่วนของประตูหน้าขวานะครับ เราก็ใส่ Infinity Kappa ลงที่เรียบร้อยครับ พร้อม damp ของ Ground Zero ด้วยครับโอเคครับ ครับในส่วนของประตูหน้าซ้ายนะครับ เราก็ใส่ Infinity Kappa ลงเรียบร้อยครับ พร้อม damp ของ Ground Zero ด้วยครับ โอเคครับโอเคครับในส่วนของ sub box ของ Alpine ในรุ่น S8 นะครับ เราก็วางตำแหน่งที่ฟุตบอลนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ในส่วนของ Alpine R500 นะครับ เราก็วางไว้ใต้เบาะซ้ายเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ โอเค สวัสดีครับ ผมก๊อฟครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Toyota Cross เป็นที่เรียบร้อยครับ กับกล่อง AI Box ด้วยนะครับ ไม่พอนะครับ Alpine PXE R500 นะครับ ตอนนี้กำลังทำการปรับจูนเสียงอยู่นะครับ ปรับย่านความถี่นะครับ ได้ถึง 31 band นะครับ ต่อ 1 Channel เลยนะครับ แล้วเราก็ตั้งไว้นะครับ preset 1 2 3 4 นะครับ ตามความต้องการของลูกค้านะครับ เชื่อมต่อบลูทูธครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูครับ สวัสดีครับผมก๊อฟครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Toyota Cross เป็นที่เรียบร้อยครับ กับกล่อง AI Box นะครับ YouTube ครับ มีทุกคอนเทนต์เลยครับท่านผู้ชมครับ สะดวกสบายมากครับ บนจอเดิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองฟังเพลงครับ สักครู่เดียว
เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผ บิน บินไปไกลแสนไกล
Infinity Kappa ครับ
หัวใจฉันก็ลอยลิบไป ถึงแดนดินถิ่นไทยนะใจ
Alpine R500 ครับ
โอ้ดวงใจ เจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จะเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริง รักแท้จริงแน่ใจขอวอนก่อนตัดใจ รักลา โอ้ใจ รักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้า ควรหา โอ้ใจ นะเออ ใหญ่ละเมอ ถึงเธอร่ำไป
โอเคครับ เดี๋ยวฟังอีกแนวครับ
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้ง เหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังมีรัง เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย เหมือนไรนั้นกลายเป็นดีหมดเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้องรอ ว่ารักคืออะไร
โอเคครับ
คืนนี้เธอจงนอนด้วยใจเป็นสุข ขอจงลืมวันวานผ่านมา คืนนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องใดหรอกนะ เพราะฉันยังคงอยู่ใกล้ชิดเธอ คืนนี้ดาวลางเลือนเสียงนกละเมอ เสียงเรไร บรรเลงเรียกขวัญ ตัวฉันนั้นจะคอยดูแล ป้องกัน ลิ้นยุงไรเข้ามาใกล้เธอ หลับตาสิที่รัก ในวงแขนของฉัน จะไม่มีผู้ใด คิดทำร้ายเธอได้ หลับตาสิที่รัก ขอเธอนอนหลับฝัน เพื่อพรุ่งนี้ได้พบวันใหม่ กับฉัน
โอเคครับ
忘了是什么时候，习惯了一些问候，听老情歌最后一首，轻轻地唇在颤抖。时间像无边的海，我们在无力的游，思念在前后，脚心在左右，
นักร้องนี่ร้องอยู่กลางกระจกเลยครับท่านผู้ชมครับ
谁在挥舞着衣袖？你会爱我到什么时候？你会陪我到每个路口？我不知道用什么理由，让你可以和我厮守到白头。
โอเคครับฟังอีกแนวนะครับ
你会爱我到什么？
เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับท่านผู้ชมครับ Infinity Kappa ครับ Alpine R500 ครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งล้ำๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ ผมก๊อฟนะครับ 063-498-6168 ขอขอบคุณลูกค้าสมาชิก Toyota Cross ทุกท่านเลยนะครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับก็ขออนุญาตนะครับ อันนี้ผมเป็นผู้ใช้ก็จริงๆ Cross ตัวนี้ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อวัน ศุกร์ที่ผ่านมา แล้วเราก็ลอง test ตัวเครื่องเสียงรถ ก็ต้องบอกเลยฮะว่ามัน แย่จริง นะครับ เครื่องเสียงมาจากโรงงาน เพราะฉะนั้น เราก็เลย สอหาตัว ร้านติดตั้ง ซึ่งผมก็ไปเจอคุณก๊อฟใน YouTube แหละครับ แล้วก็ตามเขามาก็ดูค่อนข้างน่า จะสนใจ ลักษณะ งานที่คุณก๊อฟให้บริการนะครับ เพราะว่าเห็นมีทั้ง service ที่บ้านด้วย นะครับ ไปรับบริการที่บ้านรับรถมานะครับ ผมก็เลยติดต่อคุณก๊อฟมานะครับ ทาง YouTube แล้วก็ หลังจากสุดท้ายเราก็ ตกลงเอาตัว Kappa Infinity Kappa นะครับ แล้วก็ ชุดตัวแอมผมก็เลือกเป็น R500 นะครับ พร้อมกับกล่องบลูทูธเพราะว่า อันนั้นเพื่อตอบสนองความต้องการของคุณภรรยา นะครับเพราะแกจะค่อนข้างจะถนัดใช้ บริเวณด้านหน้าตรงนี้ในการใช้งานผมก็เลย ติดตัว DRC เข้ามาเพิ่มนะครับตรงนั้น แล้วก็ มี ตัว USB เพิ่มเข้ามาอีกนิดหน่อยนะครับ ก็บอกได้เลยครับว่าจบจริง ถ้า เพื่อนๆสมาชิก Cross คนไหนสนใจผมแนะนำครับ คุณก๊อฟ ลองติดต่อเขาได้นะครับ เดี๋ยวยังไงคุณก๊อฟคงขึ้นเบอร์ให้อีกทีหนึ่ง ขอบคุณครับ